สวัสดีครับ พบกับความรู้ทั่วไป ในหมวดการเรียนรู้ สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ EP นี้มา EP ที่ 2 แล้วนะครับ เกี่ยวกับการให้ความรู้เกี่ยวกับหมวดสังคมศึกษานะครับ หรือสาระการเรียนรู้ นะครับ สังคมศึกษาและศาสนาวัฒนธรรมนะครับ อยู่ในหัวข้อเดิมนะครับ จาก EP ที่แล้วนะครับ เป็นหัวข้อ ศาสนานะครับ คือศาสนาคริสต์นะครับ ประวัติความเป็นมาของศาสนาคริสต์ แต่ EP 2 เป็น EP พิเศษครับ เป็น EP ของพุทธศาสนา พุทธศาสนสุภาษิต ข้อคิดเตือนใจที่ควรรู้ พระพุทธของเราเนี่ยนะครับ พระพุทธเจ้าของเรานั้นได้ สร้างนะครับ ได้มีการคิดค้นนะครับ ศาสนสุภาษิตนะครับ เป็นคำเตือนนะครับ เพื่อเตือนใจ มนุษย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่เรารู้ๆก่อน ที่เรารู้ๆกันนะครับ ก็คือ ทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วย่อมได้ชั่ว อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าวันนี้มีคำว่าอะไรมาบ้าง มีคติเตือนใจอะไรมาบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ พุทธศาสนสุภาษิต ข้อคิดเตือนใจที่ควรรู้ข้อแรกนะครับ คือ อัตตหิ อัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน หมายความ ว่าเราจะต้องพึ่งตนเอง คือทำสิ่งต่างๆด้วยตนเอง ไม่คอยให้ผู้อื่นทำให้ เพราะผู้อื่นไม่สามารถที่จะพึ่งพา ให้เราพึ่งพาได้ตลอดนะครับ ความหมายสั้นๆคือว่าเราต้องทำอะไรทุกๆอย่างด้วยตนเองนะครับ ไม่สมควรพึ่งคนอื่นมากเกินไปนะครับ พึ่งได้แต่อย่าพึ่งมาก เพราะหลายๆคนไม่สามารถอยู่ให้เราพึ่งได้ตลอดชีวิตหรือตลอดไปนะครับ ศาสนสุภาษิตที่2 มาตามิตังสเกคะเร มารดาเป็นมิตรในเรือนของตน นะครับ หมายความว่า มารดาที่เราเรียกกันว่าแม่ เปรียบเสมือนเป็นมิตรในเรือน เพราะ แม่เป็นผู้ไมตรีหรือเมตตาต่อลูก คอยให้กำลังใจ ช่วยแก้ไขปัญหา และให้คำปรึกษาแก่ลูก เหมือนเพื่อนของลูกที่อยู่ในบ้าน นะครับ สุภาษิตนี้นะครับ เขาหมายความว่า คนในบ้านของเราเนี่ยนะครับ โดยผู้ที่เป็นมารดาของเราเนี่ย ทำให้เราได้ทุกๆอย่างเลย เป็นทั้งที่ปรึกษา เป็นทั้งแม่ เป็นทั้ง หลายๆอย่างให้กับเรานะครับ ให้กับลูกนะครับ พุทธศาสนสุภาษิตที่3 นิมิตตัง สาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายแห่งคนดี หมายความว่าความรู้อุปการะคุณที่คนอื่นทำแก่ตน แล้วคุณทำแก่เขาตอบแทน ระลึกถึงคุณงามความดี ที่คนอื่นเคยทำแก่ตน เคยช่วยเหลือตนอยู่เสมอ และเมื่อถึงโอกาส เวลาที่เหมาะสม หรือในยามที่เขาตกทุกข์ได้ยาก ก็ช่วยเหลือเขาเป็นการตอบแทน พุทธศาสนสุภาษิตนี้ เขาหมายถึง ไม่ว่าใครก็ตาม ที่ได้คอยช่วยเหลือเราเอาไว้ เวลาที่เขาตกระกำลำบาก ตกทุกข์ได้ยาก ให้เราช่วยเขาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เช่นเพื่อนให้เราลอกการบ้าน สำหรับนักเรียนหลายๆคนจะเป็นแบบนี้ เพื่อนให้เราลอกการบ้าน แต่เพื่อน อีกวันหนึ่งเพื่อนไม่ได้ทำการบ้านมา เราไม่ให้เพื่อนลอก อันนี้ไม่ใช่ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของแห่งคนดีนะครับ เพื่อนไม่ได้ทำมาเราให้เพื่อนลอกเป็นการตอบแทนก็ได้นะครับ หรือแม่เป็นผู้ให้กำเนิดเรา เรา ตอบพระคุณแม่โดยการ ถ้าเป็นผู้ชายบวชให้นะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ ทำอะไรหลายๆอย่างนะที่สามารถตอบแทนพระคุณได้นะครับ พุทธศาสนสุภาษิตข้อต่อมา พรหมติมาตาปิตโร บิดาเป็นพรหมของบุตร บิดา มารดาบิดาเป็นพรหมของบุตร หมายความว่า มารดาบิดานะครับ หรือพ่อแม่ของเรานะครับ ท่านจัดว่าเป็นพรหมของบุตร เพราะพ่อกับแม่นั้นมีความเมตตารักใคร่ในบุตร ปรารถนาความสุขความเจริญแก่บุตรอยู่เสมอ มีความเมตตากรุณา คอยช่วยเหลือเกื้อกูลให้บุตรพ้นทุกข์ ในยามที่บุตรต้องประสบกับปัญหาต่างๆ นั่นเอง หมายความว่า มารดาบิดาของเราเนี่ย จัดว่าเป็นพรหม เป็นพรหมคือเป็นผู้ที่มีพระคุณนะ คอยช่วยเหลือเรา มีความเมตตานะครับ ก็คือทำให้ คนเป็นลูกนะครับ รู้สึกอยู่ด้วยแล้วมีความสุข มีความสบายใจ มีอะไรปรึกษาได้ ก็ ทำให้ลูกเนี่ย ช่วย ให้ มาปรึกษาเราเนี่ยนะครับ ได้มากขึ้นนะ คือ ความหมายของเขาคือต้องการให้บุตรเนี่ย มาปรึกษาเขาได้ทุกๆเรื่อง และเขาจะให้คำปรึกษากับบุตร เมื่อที่บุตรเนี่ย ประสบปัญหาต่างๆนะครับ ต่อมา ทัทมาโนปิโยโหติ นะครับ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก นะครับ ในนี้นะครับไม่ได้หมายความว่า เราให้อะไรใครคนนั้นต้องเป็นที่รักของเรา ที่รักในที่นี้ที่พูดถึงคือเอาของไปให้แล้วเขาต้องเป็นที่รักคำว่าที่รักอันนี้ คือ เช่นเรามีของชิ้นหนึ่ง ไปให้เพื่อนในวันเกิดอันนี้คือเพื่อนเป็นที่รักคือเพื่อนรักนะครับมิตรรักไม่ใช่ว่าที่รักที่แปลว่าแฟนนะครับ ดูดีๆนะครับ ความหมายของ ทัทมาโนปิโยโหติผู้ให้ย่อมเป็นที่รักความหมายคือผู้ที่มีจิตเสียสละ ยอมสละให้ปันสิ่งของของตนเองแก่ผู้อื่นด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์โอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นะครับคือ ก็อย่างที่พูดไปนะครับเมื่อข้างต้นว่าเป็นการ แบ่งปันสิ่งของให้กับผู้อื่นนะครับด้วยใจที่เราบริสุทธิ์และตั้งใจให้จริงนะครับอันนั้นคือ เราย่อมเป็นที่รักของเขาคือเป็นมิตรรักของเขาแล้วนะครับ ต่อมานะครับ โมกโขกัลยาณิยาสาธุ เปล่งวาจางาม ยังประโยชน์ให้สำเร็จ นะครับหมายความว่าการพูดแต่สิ่งที่ดีเนี่ย พูดแต่คำที่ไพเราะ อ่อนหวาน พูดแต่คำที่เป็นความจริง พูดแต่คำที่มีสาระประโยชน์ และพูดแต่คำที่ก่อให้เกิดความสมัครสมาน สมัครสมานสามัคคีนะครับ คือการเปล่งวาจางามนะครับทำให้การ ทำงานของเราเนี่ย ไม่ว่าจะทำงานร่วมกับผู้ใดผู้ที่มีอายุมากกว่าเท่ากันน้อยกว่าเขาจะรู้สึกว่า เราเป็นผู้ที่มีมารยาทเป็นผู้ที่ไพเราะอ่อนหวานอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นผู้ที่มีสาระประโยชน์สามารถทำงานร่วมกับเราได้ผู้ที่ทำงานด้วยนะครับเขาก็ต้องการผู้ที่เปล่งวาจางามนะครับคือเป็นผู้ที่มีมารยาทนั่นเองนะครับ ถึงจะทำงานแล้วมีความสุขนะครับ ต่อมานะครับสุขา สังคสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะ ทำให้เกิดสุข หมายความว่าความสามัคคีสมานสามัคคี นะความสมัครสมานสามัคคีเนี่ย เป็น มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับของคณะหมู่ นะครับคือกลุ่มของคนที่อยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มก้อนเป็นจำนวนมากเช่นเราเนี่ยมีเพื่อนนะกลุ่มหนึ่ง10 คน นะครับ เราอยู่กันด้วยความสมัครสมานสามัคคี มีอะไรช่วยเหลือกัน อันนี้นะครับ คือความพร้อมเพรียงของหมู่คณะทำให้เกิดสุข อยู่ด้วยกันช่วยเหลือกันเราจะมีความสุขนะครับ ต่อมา โลโกปัตถัมพิกาเมตตา เมตตาเป็นเครื่องค้ำจุนโลก หมายความว่าความรักความปรารถนาดีต่อกัน ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน ความปรารถนาให้คนอื่นมีความสุข เมตตานี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นธรรมที่ค้ำจุนโลก ให้ร่มเย็นเป็นสุข นะครับ ความเมตตาเนี่ยเป็นเครื่องค้ำจุนโลกถูกต้องไหมครับ ยกตัวอย่างผู้ยากไร้กับเรา เราเป็นผู้ที่มีฐานะ เนี่ยถึงฐานะเราจะไม่ได้ ฐานะเราจะอยู่ในระดับฐานะผู้น้อยก็คือเอาง่ายๆคือผู้ยากจนนะครับ แต่เรามีจิตใจเมตตาที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ เราก็ นำของเนี่ยที่เรามีเล็กๆน้อยๆเนี่ยส่งไปให้กับผู้ที่ยากไร้นะครับ อันนี้คือความเมตตานะครับ ก็เป็นเครื่องค้ำจุนโลกคือมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนะครับ ความปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุขไปควบคู่กับเรานั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ วิริเยนะทุกขมัจเจติ นะครับ คนล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร หมายความว่าการที่จะกำจัดความทุกข์ให้หมดสิ้นไปได้นั้นนะฮะ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้ความเพียรพยายาม ในการปฏิบัติธรรมอันเป็นเครื่องกำจัดกิเลสตัณหา ให้หมดไปจากจิตใจ นะ คนล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร เขาตีโจทย์มาว่าการที่เราจะกำจัด ทุกข์ให้หมดสิ้นไปเนี่ย เราต้องมีความเพียรพยายาม ความเพียรพยายามเช่น 1 ยกตัวอย่างสำหรับนักเรียนคือการบ้าน การบ้านเยอะ เราทุกข์มากเลยการบ้านเยอะทำไม่ทัน นะครับ เราทำยังไงถึงใช้ความทุกข์หมดสิ้นและทำการบ้านทัน เราต้องมีความเพียร ต้องตั้งว่า เอ้ย เวลานี้ฉันจะทำสิ่งนี้นะ เวลานี้ฉันจะทำวิชานี้นะ ฉันจะทำให้เสร็จภายในวันนี้ได้2วิชา แค่นี้เรามีความเพียรพยายาม เราก็สามารถ ลุล่วงความทุกข์ไปได้แล้วนะครับ ต่อมา ปัญญาโลกัสสมิ ปัจโชโตนะครับ ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก หมายความว่าคนทั้งหลายบนโลกมนุษย์นี้นะครับ ถ้าขาดปัญญาเสียอย่างเดียว ถึงจะมีแสงสว่างอื่นๆเข้ามาอีกมากมายก็ตามนะครับ เขาไม่สามารถเลี้ยงชีวิตของตนเองได้ นะครับ เพราะการใช้ชีวิตนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องอาศัยปัญญานะครับ ปัญญาเนี่ย ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลกนะครับ ถ้าเราไม่ใช้ปัญญา ปัญญานี้ถ้าเราไม่นำมาคิดก่อน แล้วเราค่อย การคิดการตัดสินใจนะครับมาจากปัญญาของเรา ปัญญาเราแบบคิดเอ้ยอันนี้เราไม่ควรทำอันนี้ควรทำอันนี้ก็สามารถทำให้การใช้ชีวิตของเราเนี่ย ลุล่วงไปด้วยดีนะครับจะไม่เจอปัญหาต่างๆนะครับเราสามารถ ช่วยเหลือตัวเองได้แล้วนะครับคือการตีโจทย์ของปัญญาเป็นแสงสว่างในโลกนะครับถ้าใช้ปัญญาเราจะเจอแสงสว่างของตนเองนะ สัจเจนะกิตตังปโปติ คนจะได้เกียรติด้วยสัจจะ คนจะได้เกียรติด้วยสัจจะหมายความว่า ความซื่อสัตย์ต่อคนอื่นและต่อสังคมนะครับพูดอะไรพูดจริงทำอะไรทำจริงย่อมยังประโยชน์ให้สำเร็จได้อีกทั้งได้รับการยกย่องสรรเสริญจากผู้อื่นหมายความว่าการที่เราซื่อสัตย์ต่อผู้อื่นนะฮะพูดจริงทำจริงนะครับทำอะไรจริงทุกอย่างตามที่เราพูดเอาไว้ อันนี้นะครับจะทำให้หลายๆคนนะครับยกย่องสรรเสริญเรานะครับว่าคนนี้ทำจริง เราต้องยกย่องสรรเสริญเขานะครับสนับสนุนเขาแต่คนที่คิดแล้วไม่ทำนะครับก็ไม่สมควรยกย่องเพราะเขาคิดแล้วเขาไม่ทันเขาไม่ทำนะครับเขาคิดได้แค่ ว่าเขาจะทำแต่เขาไม่ทำจริงนะ ต่อมานะครับยถาวาทีตถาการีพูดอย่างไรทำได้อย่างนั้น นะครับความหมายเป็นการพูดอย่างใด ทำอย่างนั้นคือการทำตามคำพูดถือเป็นลักษณะของผู้นำที่ดี ทำให้คนอื่นๆสามารถ ให้ความไว้วางใจได้และเชื่อใจเป็นที่เคารพน่านับถือนะครับ ในยถาวาทีตถาการีพูดอย่างไรให้ได้อย่างนั้นนะครับทำได้อย่างนั้นคือการพูดออกไปเช่นผมพูดว่าผมจะทำ YouTube EP 2 พุทธศาสนสุภาษิต ข้อคิดเตือนใจที่ควรรู้ใน EP ที่ 3 ผมพูดแล้วผมต้องทำถูกต้องไหมครับเวลาทำแล้วเนี่ย หลายๆคนเขาก็จะเชื่อใจว่าเฮ้ยช่องนี้ทำจริงช่องนี้ทำจริงนะเราต้องเชื่อเราเชื่อใจเขาแล้วเขาทำจริงเขาทำให้เราได้แล้วก็เคารพนับถือเขาว่าเฮ้ยเขาเป็นผู้ที่มีความรู้นะเขาทำให้เราได้จริงอันนี้คือเป็นการ พูดอย่างไรทำได้อย่างนั้นนะคือ พูดอะไรก็ทำให้ได้นั่นแหละนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับที่พูดมานะครับพุทธศาสนสุภาษิตนะครับข้อคิดเตือนใจที่ควรรู้นะครับ ก็ นำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับหวังว่าหลายๆคนนะครับที่มีความเครียดให้นำข้อคิดต่างๆนี้ของพระพุทธศาสนานะครับ หรือพุทธศาสนสุภาษิตนี้นะครับนำไปใช้ในการดำรงชีวิตในปัจจุบันนะครับ ใช้ คิด ไม่ใช่นะครับ นำคิดใช้นะครับนำมาปฏิบัติคิดตามแล้วก็นำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ชีวิตของท่านจะนำไปสู่ความสุข สำหรับคลิปนี้ EP 2 พุทธศาสนสุภาษิตข้อคิดเตือนใจที่ควรรู้จบไปเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับ ช่อง MMP สอนสร้างสื่อในหัวข้อสาระน่ารู้นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe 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 เอาไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปต่อๆไปอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ